สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้วิธีการรับสิทธิ์คนละครึ่ง สิทธิ์คนละครึ่งคนละ 800 ในเฟสที่ 5 กันนะครับ สำหรับวิธีการรับสิทธิ์เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4 มาแล้วนะครับ วิธีการเนี่ยเข้าไปยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตั้งแต่ 19 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 14 กันยายน 2565 เวลา 22:59 นาที หากพ้นกำหนดดังกล่าวก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับ สำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ในมาตรการอื่นของรัฐที่ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ท่านสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หรือผ่านเว็บไซต์ www.konlakrung.com ได้ตั้งแต่ 19 สิงหาคม 2565 สำหรับการใช้สิทธิ์นะครับ ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ 1 กันยายน 2565 เป็นต้นไป จะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายใน 14 วันนะครับ นับตั้งแต่วันที่ได้รับข้อความผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หรือข้อความ ส่งทาง SMS แจ้งยืนยันสิทธิ์ หากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวก็จะถูกตัดสิทธิ์ สำหรับการยืนยันสิทธิ์ก่อนวันที่ 1 กันยายน 2565 จะใช้สิทธิ์ภายใน 14 กันยายน 2565 เวลา 22:59 นาที หากพ้นกำหนดก็จะถูกตัดสิทธิ์ ส่วนผู้ที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ ไม่เคยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง จะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakrung.com ตั้งแต่ 19 สิงหาคม 2565 และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการรับสิทธิ์คนละครึ่ง 800 บาทในเฟสที่ 5 นั่นเองนะครับ